ทั่วไปค่ะ คนที่สามของป้าเป็นเด็กพิเศษ
อ่าฮะ อ๋อเด็กพิเศษ
เด็กอยากไปเที่ยวสถานใครชวนไปไหนก็ไป
แล้วก็ แล้วแล้วแล้วเวลาอยู่เนี่ยลูกๆก็มาอยู่ด้วย
ค่ะตอนเย็นก็มา
ทำอาหาร
เขาก็ซื้อกับข้าวมา
แล้วคุณลุงต้องไปหาหมอไหม
ไปค่ะป้าไม่มีตังค์หรอก
วัดความดัน เหรอเฮ้ยเราไม่ได้เอาหมอมาเหรอ
ในเนี้ยนอนอยู่ด้วย
หลานอายุเท่าไหร่ฮะ
คนสิบเอ็ดขวบอีกคนหนึ่งสองขวบครึ่งค่ะ
สวัสดีแล้วสวัสดีแล้วคุณลุงสวัสดีแล้ว ก็ฝากผู้ใหญ่ดู
สภาพมันไม่โอเคก็
บอกแล้วกัน
โทรไปได้บอก
อ่ามาไอ้ไอ้ไอ้พวกใครเข้ากล้อง
ก็ตอนนี้ต้องนัดกับทางหน่วยงานไหนที่ว่าเขานัดจะมา
เนี่ยวันอังคารวันอังคารว่าจะเข้ามาค่ะทางที่ว่าเสาเอกอะนะคะ ที่ว่าเขาจะช่วยมาเขาจะมาดูพื้นที่พรุ่งนี้แล้วก็จะนำของ
แต่ตอนนี้แบกเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวช่างเอามาแล้ว
อ๋อช่างกำลังมา
ช่างกำลังเอามา
กี่นาทีนานไหม
ค่ะ
ไม่เกินสิบไม่เกินห้านาที
อ๋อไม่นานแล้วค่ะช่างบอกให้ช่างเอาเอาเอาไปออกมา
เหรอ ก็สร้างที่ตรงนี้เหรอครับ
ค่ะ
บ้านเป็นบ้านอะไรบ้านชั้นเดียว
ได้ บ้านเดิมเป็น นี่ค่ะตรงนี้ตรงนี้เป็นบ้านเดิมที่ไหม้ค่ะ
เก็บนั่นก็ได้ไม่น่ามีปัญหาเลย
ค่ะ
ต้องมีแบบบ้านอะไรสร้าง